สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็ยังอยู่ใน story ปาฏิหาริย์แห่งการสำนึกรู้คุณนะคะ วันนี้พี่อูอยากจะมาขอบคุณ อาหารดีๆ อาหารเด็ดๆ ตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในสภาวะคับขัน ตั้งแต่เดือน มีนานะคะ จนถึงเดือนกันยายนนะคะ สำหรับพี่อูนั้นเดินทางไปเมื่อมกราคมนะคะ แล้วก็กลับเมืองไทยช่วง ต้นตุลานะคะ รวมเบ็ดเสร็จก็เก้าเดือน รู้สึกว่าคิดถึงบ้านมากเลยค่ะทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่บรรเทาความคิดถึงบ้าน ได้มากๆเลยก็คืออาหารไทยค่ะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่พี่อุอยู่ที่นู่นนะคะ เหมือนเขาบอกว่าเป็น homesick ใช่ไหมคะ พี่อุก็จะใช้อาหารบำบัดเลยค่ะทุกคน มาถึงวันนี้วันที่เราเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยแล้ว จิตใจของเราร่างกายของเรายังแข็งแกร่งนั้น ก็ส่วนหนึ่งก็เกิดจากอาหารค่ะ อาหารต่างๆที่เห็นอยู่นี้ พี่อูก็จะไปที่ร้านไทยนะคะ ซื้อมาแล้วก็ทำเมนู ที่สามารถปรุงใกล้เคียงกับที่เรากินอยู่ไทย เพื่อลดความคิดถึงเมืองไทยค่ะ เมนูแรกเลยก็คือส้มตำนะคะทุกคนตำบักหุ่งบ้านเรานั่นเองนะคะ เมนูนี้พี่อูเชื่อว่าผู้หญิง ไทยทุกคนหรือว่าคนไทยทุกคนนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยไปอยู่ในโซนยุโรปนะคะ จะเป็น อาหารที่ถวิลหามากเลยล่ะค่ะทุกคน แต่กว่าจะได้มาตำได้กิน ก็จ่ายเงินเป็นพันเลยนะคะทุกคน ส่วนเมนูที่สองที่พี่อูชอบทำกินก็คือ ต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดองของโปรดค่ะ แล้วพี่อูก็จะชอบซื้อเห็ดหอมไปใส่ด้วยครบเครื่องมากเลยค่ะทุกคน เมนูนี้โปรดมากนะคะ กินบ่อยมากค่ะ แล้วก็ผักดองเป็น original จากเมืองไทยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แบบกระป๋องหรือแบบไม่เป็นกระป๋องนะคะ ส่วนเมนูถัดไปนะคะ เมนูนี้พี่เชื่อว่าหลายคนไม่ได้กินค่ะ แต่สำหรับพี่เป็นเมนูโปรดนะคะ ของคุณแม่พี่ที่เคยทำให้กินประจำนะคะ เมนูโปรดบ้านเราตอนอยู่เมืองไทย พี่อูไม่ได้กินไม่ได้เลยนะคะ เมนูนี้พี่ก็คือตำมะม่วงค่ะ หรือแจ่วมะม่วงบ้านเราก็คือ ทำเหมือนส้มตำแต่เอามะม่วงแทนค่ะทุกคนอร่อยมากเลยค่ะ เมนูถัดไปนะคะ ซุปหน่อไม้ค่ะทุกคน ซุปหน่อไม้ก็คือเป็นอาหารอีสานนะคะ ฝรั่งเขาก็มีซุปซุปข้าวโพด ซุปเห็ดนะคะ หรือว่าซุปต่างๆนะคะ เราก็มีค่ะ ซุปหน่อไม้ ซุปมะเขือไงคะทุกคน <laughs> เมนูพวกนี้พี่อูชอบมากนะคะ ทำเองทุกทุกอย่างเลยนะคะ อยู่เมืองไทยทำไม่เป็นค่ะ แต่อยู่นู่นต้องหัด อยากกินต้องหัดค่ะทุกคน ส่วนเมนูต่อมาก็คือข้าวจี่ค่ะ ที่นู่นนะคะ พี่อูอาจจะอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่เป็น modern style ไม่มีเตาผิงนะคะ มีแต่ฮีตเตอร์ ก็เลยใช้ระบบแบบ ชุบไข่นะคะ ใส่กระทะไม่ใส่น้ำมันนะคะ แต่พี่เห็นว่าบ้านไหนที่มีเตาผิงเขาอาจจะจี่ข้าวในเตาผิงก็ได้นะคะ เมนูต่อไปนะคะ อันนี้ก็กินประจำนะคะ ก็คือ ลวกจิ้มนะคะ ลวกจิ้มนี่จะเป็นอาหารจานโปรดพี่อูอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็จะตำน้ำจิ้มแบบเป็นน้ำจิ้มถั่วนะคะ คล้ายๆซีฟู้ดแต่พี่อูจะชอบเอาถั่วลิสงลงไปเพื่อลดความเผ็ด กินกับผักใบเขียว เมนูนี้ก็คือได้ทั้งสุขภาพร่างกาย ได้ทั้งความฟินแบบเมี่ยงนะคะ เขาเรียกว่าเมี่ยง ถ้าบ้านเราจะเรียกว่าเมี่ยง ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือ ผัดคะน้าไฟแดงค่ะทุกคน คะน้าแพงมากเลยนะคะ เมนูนี้กว่าที่พี่อูจะได้กินพี่อูต้องจ่ายเงินไม่ต่ำกว่า สามร้อย บาทค่ะทุกคน แต่ก็อย่างว่านะคะ เราอยากกินต้องได้กินค่ะ เพื่อให้หายคิดถึงบ้าน ส่วนเมนูต่อไป อันนี้ก็โปรดอยู่เมืองไทยกินบ่อย ต้มยำขาหมูค่ะทุกคน เมนูนี้อร่อยหายคิดถึงบ้าน ป้าพี่อูทำอร่อยมากขายอยู่ตลาด พี่อูเป็นขาประจำอยู่นู่นเมื่อคิดถึงบ้านก็ต้องจัดค่ะทุกคนต้องจัดเลยนะคะ แต่กินบ่อยไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะอ้วนเป็นหมู <laughs> เมนูต่อมาใช่ไหมคะ หูส้มตำขาไก่ค่ะทุกคน ส้มตำทะเลเหมือนตำถาดนี่เอง จะได้กินก็นานๆทีเลยค่ะ ยิ่งเวลาไปวัดนะคะทุกคน ผู้หญิงไทยคนไทยรวมกันนะคะ ก็จะมีอาหารประมาณนี้เลยค่ะ คือเราจะตำเยอะใช่ไหม แล้วใครมีอะไรก็จะเอามารวมๆใส่กันบ้านเราเรียกตำถาดนะคะ เมนูต่อมา เมนูนี้จะมีน้องที่น่ารักทำให้กิน เมนู นี้ก็คือ ซุปมะเขือค่ะ พี่วุฒิจะเป็นคนทำซุปมะเขือไม่อร่อยไม่รู้เป็นอะไร แต่น้องคนนี้นะคะ น้องเขาจะทำอร่อยมากแล้วทุกครั้งที่น้องเขาทำเขาจะเรียกค่ะ เขารู้ว่าพี่อุ๊กินเมนูนี้ แล้วจะหายคิดถึงบ้านเขาก็จะโทรมาเลยว่า เจ๊เจ๊วันนี้จะทำซุปมะเขือมานะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรีบไปเลยค่ะ ยอมเสียค่ารถไปประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เพื่อที่จะไปกินซุปมะเขือค่ะทุกคน ส่วนเมนูนี้ก็คือเมนูที่เหมือนนึ่งไก่ค่ะทุกคน นึ่งไก่เราจะ เคี่ยวจนน้ำมันข้นนะทุกคนหอมมากใส่ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ใส่กับเห็ดหอมเมนูนี้ก็อร่อยค่ะ แล้วส่วนที่อีกเมนูหนึ่งที่โปรดมากนะคะ ต้องเสี่ยงดวงนะคะ ว่าไปร้านไทยจะมีไหมบางครั้งมีบางครั้งไม่มี ก็คือปลาหมึกค่ะทุกคน ถ้าได้มาพี่อูจะมีความสุขมากๆเลยค่ะ ส่วนเมนูที่ถวิลหาแล้วก็แสนแพงมีบ้างไม่มีบ้างก็คือ ผัดสตอกุ้งสดค่ะ กุ้งนี่มีประจำแต่สตอนั้นก็แล้วแต่ดวงนะคะ แต่พี่อูก็จะสั่งเพื่อนพ้องน้องพี่บอกว่าถ้าใครไปร้านไทยแล้วเจอสตอส่งข่าวด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนบอกเจอพี่อูก็จะรีบไปซื้อเพื่อมาทำเมนูโปรดก็คือสตอผัดกุ้งค่ะทุกคน ส่วนเมนูถัดไปเมนูนี้ก็ชอบนะคะ อยู่เมืองไทยก็สั่งบ่อยก็คือ ผัดผงกะหรี่ปลาหมึกนะคะ ถ้าผัดผงกะหรี่นี่ใส่อย่างอื่นพี่อูจะไม่ค่อยชอบ แต่ถ้าใส่ปลาหมึกแล้วใส่ใบโหระพานี่ก็คือ perfect เลยนะคะทุกคน perfect เลยค่ะ เมนูถัดไปก็คือทอดปลานะคะทุกคน อาจจะมีปลานิลบ้าง ปลาทับทิมบ้าง แต่ถ้าไม่มีเราก็สามารถใช้ปลาอื่นแทนได้ พี่อูก็จะกินทอดปลาตำกับ กินกับตำมะม่วงหรือว่ากับส้มตำเงี้ยโห ให้หายคิดถึงบ้านมากๆเลย แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่เป็นเมนูเดียวที่พี่อูทำอร่อยที่สุดที่เขาบอกนะคะ เวลาที่เราต้องทำอาหารไปแลกกันอย่างใดอย่างหนึ่ง ทุกคนจะระบุให้พี่อูทำเมนูนี้ก็คืออ่อมอะค่ะ อ่อมลาวใส่ผักชีลาวใส่มะเขือใส่ใบแมงลักหรือผักอีตู่บ้านเราพี่อูจะทำอร่อยที่สุด แล้วก็น่าจะเป็นเมนูเดียวที่เพื่อนๆไว้วางใจให้ทำส่วนเมนูอื่น เพื่อนๆก็บอกให้พี่อูทำเองแล้วก็กินเองค่ะทุกคน เมนูต่อไปก็คือยำขนมจีนค่ะทุกคน บ้านเราหากินง่ายที่นู่นหากินยากนะคะ แล้วก็เวลาไปร้านไทยเราได้เส้นขนมจีนมาเราก็จะซื้อแคบหมู เราก็จะซื้อหมูยอแล้วก็ผักเครื่องเคียงต่างๆ เอามายำขนมจีนใส่น้ำปลาร้าเข้าไปแซ่บสุดๆค่ะ แต่เมนูนี้พี่อูทำกินเองนะคะทุกคนไม่กล้าทำให้คนอื่นกินหรอกค่ะ ส่วนเมนูต่อไปนะคะทุกคน เมนูนี้พี่อูชอบมากนะคะ ก็คือ เอ่อย่าง กระดูกหมูเนาะ เราจะกินที่บ้านของเราก็จะมีแบบเตานะคะ เตาย่าง แต่ว่าที่นู่นมันไม่มีเตาย่างก็จะอบเอาค่ะทุกคน อาจจะไม่อร่อยเท่าย่าง แต่ก็พอได้ค่ะ พอได้นะคะ สูตรเราปรุงแบบเครื่องเรา เพราะว่าฝรั่งมันจะมีซอสไม่อร่อย สู้ของไทยเราไม่ได้นะคะ เมนูต่อไปก็คือแหนม ซี่โครงอ่อนนะคะ ทุกคน เอาซี่โครงอ่อนที่เขาเป็นแหนม ทุกคนคิดว่าพี่อูทำเองใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ทำไม่เป็นเลยค่ะ แต่เมนูนี้ต้องสั่งนะคะ สั่งที่เขาสามารถมีร้านไหนที่คอนเน็กกับเมืองไทยได้ ต้องสั่งไปกินเลยค่ะทุกคน พอกินแล้วมันจะทำให้เราได้บรรยากาศเปรี้ยวๆเป็นแหนมนะคะ ฝรั่งเขาไม่มีค่ะ ต้องสั่งจากเมืองไทยเท่านั้นนะคะ รสชาติต้องจากไทยนะคะ ก็พี่อูชอบมากนะคะ นานๆทีจะได้กินนะคะ ที่วางอยู่แค่นี้น่าจะประมาณสัก สามสี่ร้อยบาทเชียวนะคะทุกคนมีแค่นี้ละค่ะส่วนเมนูต่อไปก็ธรรมดาค่ะยำหมูยอนะคะเครื่อง เผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะกลมกล่อมรสชาติที่เราได้กินจี๊ด จี๊ดจ๊าดหรือว่าซีดซาร์ดพวกนี้จะทำให้เรารู้สึกมีพลังขึ้นมาเยอะนะคะแล้วเมนูโปรดที่พี่อูทำกินบ่อยสุดก็น่าจะเป็นลาบนะคะลาบไก่เพราะว่าพี่อูเป็นคนชอบเครื่องในจะมีกึ๋นมี ไส้นะคะแต่นานๆทีไส้จะมีแต่ที่มีตลอดก็คือกึ๋นพี่อูก็จะ ลาบกินบ่อยๆแล้วใส่กึ๋นเยอะๆโอ้เมนูนี้ทำกินบ่อยมากนะคะแล้วถูกด้วยเมนูนี้น่าจะเป็นเมนูที่ถูกที่สุดในเมนูอาหารไทยสำหรับพี่ค่ะ เมนูต่อไปนะคะก็ หายเหนื่อยนะคะนั่งรถเข้าไปในเมืองเมารถไปเดินเล่นเหนื่อยอ่อนเพลียนะคะพลังจะกลับมาได้ส้มตำค่ะยิ่งถ้าเป็นใส่กุ้งใส่ปลาหมึกนี่โหพี่อูฟินมากนะคะส่วนเมนูนี้จะเป็นเมนูที่พี่อูทำเองคิดเองนะคะก็คืออ่า เหมือนทำเป็นเมนูกุ้งแต่ใช้เตาอบนะคะทุกคนง่ายเหมือนกันบ้านเราก็คงจะเป็นกุ้งเผานั่นแหละค่ะแต่มันไม่มีถ่านก็ทำแบบนี้ เมนูถัดมาก็เป็นเมนูโปรดอีกอันนึงก็คือผัดถั่วงอกใส่ลูกชิ้นปลาค่ะดูเหมือนง่ายใช่ไหมคะทุกคนดูเหมือนจะถูกใช่ไหมคะเมนูนี้แพงนะคะลูกชิ้นปลาแพงมากค่ะพี่อูซื้อสองร้อยกว่าบาทนะคะแล้วก็ ถั่วงอกอีกสองร้อยกว่าสี่ร้อยกว่าถึงได้กินเมนูนี้ไหนจะหอมอีกนะคะห้าร้อยพอดีเลยค่ะทุกคนส่วนเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูธรรมดามากนะคะแต่ก็พี่อูทำกินบ่อยก็คือเหมือนกุ้งที่นู่นถูกนะคะอาหารทะเลจะถูกเราก็อบเอากับผักต่างๆก็ทำให้เราหายคิดถึงบ้านได้เยอะเลยบางวันพี่อูก็อบกุ้งบางวันก็อบปลาหมึกค่ะทุกคนก็เมนูนี้ก็จะกินแบบชิลๆแต่ว่าพี่อูก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะก็จะทำให้กินได้เยอะมากเลยค่ะ เมนูต่อไปก็คือ เมนูปลาเค็มค่ะทุกคน แพงมากนะคะแล้วก็ท่าทางน่าจะส่งไปยากด้วยเราก็ต้องจำยอมแล้วก็เข้าใจนะคะถึงจะแพงแต่ก็ต้องซื้อกินเนาะเราอยากกินนะคะเท่าที่พี่อูให้เห็นนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะคะ แล้วก็เราก็จะกินกับข้าวเหนียวนะคะทุกคนอร่อยมากนะคะพี่อูชอบกินปลาเค็มนะคะบางครั้งก็มีปลาส้มแต่เที่ยวนี้ไปเก้าเดือนไม่ได้กินปลาส้มเลยค่ะทุกคนก็เลยกินปลาเค็มแทนนะคะจริงๆชอบปลาส้มมากกว่าด้วยซ้ำเมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่กินบ่อยก็คือลาบหมูนะคะมันถูกมากนะคะหนังหมูนี้หนึ่งฟรังก์สองฟรังก์นะคะก็คือสามสิบบาทอะไรอย่างนี้นะคะเนื้อไก่ก็ถูกเอามาทำอันนี้คือเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ถูกลาบทุกชนิดลาบไก่ลาบหมูนี้ถูกหมดเลยนะคะทุกคนราคาถูกกินได้ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละหลายครั้งด้วย นี่ก็อีกเมนูหนึ่งราคาย่อมเยาค่ะ ก็คือลาบปลานั่นเองนะคะ ปลาที่นู่นก็ถูกนะคะ เอาเนื้อปลานะคะ ปลามีหลายชนิดให้เราเลือก เอามาปรุงกับเครื่องลาบ อร่อยเวอร์เลยค่ะ เมนูนี้กินได้บ่อยมากนะคะ ส่วนของหวานนั้นนานๆทีได้กินทีค่ะทุกคน นี่ครั้งนี้น้องเขาทำ ฟักทองนะคะ สังขยาฟักทองให้กินแล้วก็พี่อูก็ได้กิน ขนุนเชื่อม ลูกตาลเชื่อมนะคะ ล้วนแต่ไปซื้อที่ร้านอาหารไทย นอกนั้นพี่อูก็จะได้กินของต่างชาติเท่านั้นก็คือพวกเค้ก พวกกาแฟ พวก เบเกอรี่ อันนี้ก็จะมีเสริมมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนเมนูที่โปรดสุดแล้วก็โหยหาที่สุดก็คือทุเรียนค่ะทุกคน ต้องจ่ายเงินประมาณ พันห้าร้อย ถึง สองพัน ถึงจะได้กิน สองพูนี้พี่อูซื้อเกือบ สองพัน นะคะทุกคน แต่ยังไงก็ตามเพื่อให้เราหายคิดถึงบ้านเราก็ต้องซื้อกินนะคะ พอพูดมาถึงตรงนี้นะคะ ทุกเมนูที่กล่าวมาพี่อูก็จะสามารถกินเพื่อบำบัดความคิดถึงเมืองไทยได้เยอะ แต่ทุกอย่างพี่ก็ซื้อที่สวิตเซอร์แลนด์ เพราะฉะนั้นพี่ถึงอยากจะมาขอบคุณอาหารทุกอย่างนะคะ ที่ส่งตรงไปจากเมืองไทย แล้วไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ทำให้พี่สามารถปรุงอาหารไปซื้ออาหาร ทำให้ชีวิตพี่อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ มีความสุขนะคะ ทั้งอากาศที่พี่ชอบก็คือพี่เป็นคนชอบอากาศเย็น แล้วยังได้กินอาหารที่เมืองไทย ซึ่งมีบางครอบครัวของคนไทยไม่ได้กินนะคะ เพราะว่า ทางครอบครัวเขาอาจจะเหม็นบ้าง หรือว่าแพงไปบ้าง มันแพงประมาณ สี่ห้า เท่าของอาหารที่นู่น แต่พี่อูโชคดีมากค่ะทุกคน ที่คนที่อยู่ด้วยแฟนที่อยู่ด้วย เขาเห็นว่าเราอ่ะจะมีความสุขก็เมื่อเรามีอาหารไทย เขาก็ support และสนับสนุนเรา ทำให้ชีวิตของพี่อูอยู่สวิตเซอร์แลนด์มีความสุขขึ้นหลายเท่าเลย พี่อูก็ขอขอบคุณอาหารนะคะ ที่ทำให้ชีวิตพี่อูที่อยู่ต่างบ้านต่างเมือง มีความสุข แล้วก็หายคิดถึงบ้านได้มากๆ ขอบคุณที่มีให้กินตลอดนะคะ อยากกินอะไรถึงไม่ได้ทันท่วงทีสั่งไป ก็จะมีการส่งไปจากเมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้นขอขอบคุณมากๆ อาหารการกินที่เกื้อกูลบำรุงร่างกายเติมเต็มทั้งกายใจแล้วก็จิตวิญญาณของพี่อูให้มีความสุขสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารนี้คือส่วนหนึ่งที่เป็นความสุขของเราอย่าลืมขอบคุณอาหารกันนะคะทุกคน